เลยก็แล้วกันนะทุกคน bet 100 บาทกัน ซองแดงมาเออได้ซองแดงมาทุกคนรอบนี้ซองแดงเข้ามาเลยขอคูณ10คูณ10คูณ10ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้เออสวยๆ800 บาทคูณ10ไปดิทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ8,000 บาทนะคะเพื่อน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกม Fortune Tiger นะคะหรือพยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองนะคะทุกคนนะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นเกมนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่น 100% นะคะทุกคนนะฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทกันไปเลยนะคะทุกคนนะถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่แบบสนใจอยากมาลองเล่นหรือจะดูรีวิวได้ที่ช่องเราก่อนก็ได้นะคะทุกคนนะค่อยตัดสินใจไปลองเล่นกันนะทุกคนนะแต่เราจะปักหมุดลิงก์สมัครไว้ให้ทุกๆคลิปอยู่ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะทุกคน มางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าโอ้โหทุกคนพูดมากจนน้ำลายยืดนะทุกคนนะ ทุนของเรามาวันนี้หลักสิบเท่านั้นนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยลืมบอกไปสำหรับเพื่อนๆที่แบบ ไม่อยากรับโปรโมชั่นนะทุกคนนะเว็บที่เราเล่นเนี่ยก็ฝากไม่มีขั้นต่ำเลย ที่ว่าไม่มีขั้นต่ำเนี่ยก็คือ1บาทนะทุกคน <laughs> ขั้นต่ำก็1บาทนั่นแหละทุกคนนะจะมาฝากแบบไม่ถึง1บาทมันก็ไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็เอาง่ายๆก็คือฝากขั้นต่ำเนี่ย1บาทนะทุกคนมีทุน5บาทก็เล่นได้นะทุกคนนะ แต่เข้าไม่เข้านี่อยู่ที่อีกเรื่องนะคะทุกคนนะอย่างน้อยๆก็ฝากสัก50หรือ100บาท50บาท180หรือ75 95อะไรเนี่ยทุนที่เราเล่นน่ะเรามีมาหมดแล้วนะไปดูรีวิวได้ที่ช่องเรานะทุกคนเราเล่นมาหมดละทุนน่ะเหลือแค่ทุน20บาท10บาท5บาทนี่แหละที่แบบ จะลองเล่นก็ยังไงอยู่นะทุกคน มาดูกันว่าทุน50บาทของเราวันนี้นะคะจะสามารถทำกำไรให้เราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนงั้นเราจะขอปั่นเบ็ด5บาทเลยนะขอปรับเป็นเบ็ด5บาทเลยนะทุกคนนะปะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เบ็ด5บาทกันไปเลยอ่ะส้มได้มา3บาทนะคะเพื่อนๆ ได้มา5บาทเท่าทุนนะดอกนี้ โอ้โหได้ตัวแพงมาทุกคนตัวแพงเรียง3ตัวก็คือได้รางวัลก้อนโตมาเลยนะ100บาทนะคะทุกคนได้มา100บาทนะคะดอกนี้ปั่นกันต่อจ้า โอ้โหอันนี้ก็แพงอยู่นะทุกคนได้มา28บาทเนาะมาเดี๋ยวเราขอปรับเป็นเบ็ด10บาทเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โหเข้ามาอีกแล้วจ้ารางวัลก้อนโตมารอบนี้200บาทนะคะทุกคนเห็นป่ะถ้าเราแบบปั่นเบ็ดหนักมันถ้ามันเข้าปุ๊บเราก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆนะ เฮ้ยโอ้ยคิดว่ามันจะโยนซองแดงมาให้เราซะแล้วนะคะทุกคน อุ๊ยส้ม ขอเพิ่มเป็น bet 30เลยทุกคนมันไม่ทันใจละ bet 30บาทเลยละกันมา รอบนี้ถังเงินถังทอง60บาททุกคนมา ไว้หนึ่ง เฮ้ย โอ้โหคิดว่ามันจะโยนซองแดงมาให้เรานะอ่ะมาแล้วนะคะรอบนี้ได้ซองอ่างเปานะคะทุกคนซองอ่างเปานะซองนี้เลยนะคะเพื่อนๆอาจจะคูณ10หรือเปล่านะทุกคนจะคูณ10หรือเปล่า อีกตัวเดียวเท่านั้นเสือมาเสืออีกตัวเดียวมันต้องอย่างนี้นะคะทุกคนไอ้เต้าเสืออ้วนนะ240บาทคูณ10ไปดิทุกคน 2,400 บาทนะคะทุกคนนะโอ้โห โหดเกินนะทุกคนโหดเกินนะตอนนี้ก็มี 2,600 แล้วทุนมา50บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะไป bet 50บาทเลยก็แล้วกันนะทุกคน bet 50บาทเลยแล้วกัน bet 50บาทเลยแล้วกันจ้าโอ้โหมันต้องอย่างนี้รางวัลก้อนโตเข้ามาอีก 1,000 บาทนะคะทุกคนนะเข้ามาอีก 1,000 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ไปต่อจ้า เฮ้ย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  โอ้โหเข้ามา30อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มเป็น bet 100บาทเลยก็แล้วกันนะทุกคน bet 100บาทกัน ซองแดงมาได้ซองแดงมาทุกคนรอบนี้ซองแดงเข้ามาเลยขอคูณ10คูณ10คูณ10ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ สวยๆ800บาทคูณ10ไปดิทุกคนเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 8,000 บาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหโหดเกินนะ 8,000 บาทนะคะทุกคนทุนมาที่เท่าไหร่นะ50บาทเองนะทุกคนตอนนี้ก็มีอยู่ 11,337 บาทนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเพิ่มเป็น bet เอาไม่เอาเอาสัก bet 300แล้วกันขอกดอีกรอบหนึ่งไป เกือบแล้วนะคะทุกคนนะ โอ้โหนี่แค่ bet 30 บาทนะคะเพื่อนๆได้มา600บาทเลยนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะได้มา 11,600 บาทนะคะก็คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆแบบสนใจอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย